เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชา พระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ เดี๋ยวเอาขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรด นิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ หลับตาค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายๆกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตา แล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็น เรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจให้ว่างๆ แล้วก็มาสมมติว่า ภายใน ร่างกายของเรานั้นน่ะ ปราศจากอวัยวะ สมมติว่าไม่มีปอดตับม้ามไตหัวใจเป็นต้น ให้เป็นที่โล่งๆว่างๆ เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง เป็นที่โล่งๆว่างๆ คราวนี้แล้วก็ รวมใจ น้อมใจของเราเนี่ย ที่คิดแวบไปแวบมาไปในเรื่องราวต่างๆนำกลับมาหยุดนิ่งๆ อยู่ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด ซึ่ง อยู่ในกลางท้องของเรานะ ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือ โดยสมมุติว่าเราหยิบเส้นด้ายขึ้นมาสองเส้น เรานำมาขึงให้ตึง จากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสองตัดกันเป็นกากบาท จุดตัด ของเส้นด้ายทั้งสองจะเล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ ขึ้นมาสองนิ้วมือ โดยสมมติเอานิ้วชี้กับนิ้วกลาง ไปวางซ้อนกัน แล้วก็นำไปทาบ ตรงจุดตัดของเส้นด้ายทั้งสอง สูงขึ้นมา สองนิ้วมือ ตรงนี้แหละ เรียกว่าศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด เราจะต้อง นำใจของเรานะ มาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้นะ ใจที่ประกอบไปด้วย ความเห็นความจำความคิดความรู้นะสี่อย่าง รวมหยุดเป็นจุดเดียว ตรงนี้ จึงจะเรียกว่าใจ จำง่ายๆว่าทำความรู้สึก มาอยู่ที่ตรงนี้ มาหยุดเป็นจุดเดียวกัน ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่ง นอกจากเป็นที่เกิดที่ดับ ที่เราหลับและที่เราตื่นแล้วเนี่ย ตรงฐานที่เจ็ดตรงนี้เนี่ย จะเป็นทางไปสู่อายตนะนิพพาน ที่พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ ท่านเริ่มต้นที่ตรงนี้ในกลางกายของท่าน คือใจมาหยุดนิ่งๆอยู่ที่ตรงนี้แหละ แล้วท่านก็บรรลุมรรคผลนิพพาน เพราะว่ามรรคผลนิพพานนั้นน่ะ อยู่ภายในตัวของเรานี่เอง ไม่ได้อยู่ที่ไหนเนี่ย คือต้องผ่านที่ตรงเนี้ย มีจุดเริ่มต้นที่ตรง ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งเราจะเห็นได้ชัดเจนตอนที่ ใจเราหยุดนิ่งในสนิทสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะ แต่ถ้าเราเริ่มต้นฝึกใหม่ๆก็อย่าไปเสียเวลาควานหาฐานที่เจ็ด หรือกังวลจนเกินไปว่า ใจของเราเนี่ยจะนำมาตั้งไว้ ตรงฐานที่เจ็ดเนี่ยตรงเป๊ะเลยไหมเนี่ย จะถึงกับเป็นเครื่องกังวลใจ เรายังฝึกฝนอยู่ก็ ประมาณเอาอยู่ในกลางท้องในระดับนี้ อย่างนี้ไปก่อน แต่ต้องให้รู้ถึงความสำคัญ ของฐานที่เจ็ด ว่าเป็นจุดเริ่มต้นจะไปสู่อายตนะนิพพาน ที่จะทำให้เราได้บรรลุมรรคผลนิพพาน ให้เห็นความสำคัญแล้วก็ทำความรู้จักว่ามันอยู่ที่ตรงนี้ แล้วก็เอาใจเนี่ยมาหยุดนิ่งๆเห็นอะไรก็อยู่ตรงนี้ จำคิดรู้ตรงนี้ เป็นจุดเดียวกัน หรือ จำง่ายๆทำความรู้สึกที่ตรงนี้ แล้วก็กำหนดบริกรรมนิมิตขึ้นมาในใจ สร้างมโนภาพ นึกถึงภาพ นึกถึงพระรัตนตรัยสัญลักษณ์ของพระรัตนตรัย นำมา ตั้งไว้ตรงนี้ เช่นนึกถึง องค์พระพระแก้วใสๆแทนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือจะนึกถึงดวงแก้วใสๆแทน ธรรมรัตนะคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือจะนึกเป็นพระเดชพระคุณหลวงปู่ของเราซึ่งเราคุ้นเคยเนี่ย แทนสังฆรัตนะก็ได้ อย่างใดอย่างหนึ่งเอาอย่างเดียว ใจเราชอบ อย่างไหนก็เอาอย่างนั้น คุ้นอย่างไหนก็อย่างนั้น หรือจะนึกถึงบุญ ที่เราทำผ่านมานับภพนับชาติไม่ถ้วน เป็นความบริสุทธิ์ความดีล้วนๆมารวมตัวเป็นดวงบุญใสๆที่กลางกาย ใส เหมือนเพชร กลมรอบตัวเหมือนดวงแก้วกายสิทธิ์ สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน ใสเย็นเหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญก็ได้ ขนาดก็แล้วแต่เราชอบ เราถนัด หรือเรานึกออก และนึกได้แค่ไหน ก็เอาแค่นั้นไปก่อน เช่นนึกออกได้อย่างสบายๆได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ เริ่มต้นจากตรงนั้นไปก่อน สิบเปอร์เซ็นต์ นึกได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็เอาแค่นั้น นึกได้รัวๆลางๆหรือชัดเจนแค่ไหนก็เอาแค่นั้น ไปก่อน เพราะวัตถุประสงค์ต้องการให้ใจเนี่ยมาอยู่ ตรงกลางท้องของเรานะ ในระดับที่เหนือจากสะดือสองนิ้วมือ ไม่ให้ใจแวบไปคิดเรื่องอื่น เรื่องที่ ทำให้ใจเรากังวล เรื่องคนสัตว์สิ่งของธุรกิจการงานบ้านช่องเป็นต้น ไม่ต้องการให้ใจไปอยู่ตรงนั้น เพราะอยู่ตรงนั้นไม่เคยเจอความสุขที่แท้จริงเลย ความสุขที่แท้จริงจะต้องเริ่มต้นตรงเนี้ย ตรงฐานที่เจ็ด เพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์ก็ต้องการให้ใจมาอยู่ที่ตรงเนี้ย ให้หยุดให้นิ่ง ให้นึกถึงบริกรรมนิมิตดังกล่าว หรือถ้านึก แล้วมันตึง มันเครียด เราก็ไม่นึกก็ได้ แต่ก็ต้องเอาใจมาทำความรู้สึกอยู่ที่ตรงนี้ นึกขึ้นมาแล้วอดจะเค้นภาพไม่ได้ เราก็ไม่ต้องนึก เพราะฉะนั้นใครอยากนึกก็นึก ใครไม่นึกแล้วสบายกว่านึก เราก็ไม่ต้องนึก แต่ต้องหยุดใจอยู่ที่บริเวณตรงนี้ นี่ต้องทำความเข้าใจให้ดี แล้วถ้าจะนึกเป็นภาพก็ต้องนึกอย่างสบายสบาย เพลินๆเหมือนเรานึกถึงสิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เรารัก สิ่งที่เราคุ้นเคย ให้นึกคล้ายๆอย่างนั้น ต้องสบายสบายเพลินๆ ถ้ามันถ้าตั้งใจเกินไปมันก็ตึง เพราะนั้นเราก็ต้องนึกอย่างสบาย หาความพอดีเอา นึกธรรมดาธรรมดาอย่างนั้นแหละ เหมือนนึกถึงดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวในอากาศ พร้อมกับประคองใจให้หยุดนิ่ง ด้วยบริกรรมภาวนา สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมาอรหัง ภาวนากี่ครั้งก็ได้ แต่ทุกครั้งให้ดังออกไปจากในกลางท้องของเรา แล้วก็ต้องเป็นเสียงที่ละเอียดอ่อน อย่าไปใช้กำลังในการท่อง คล้ายๆบทสวดมนต์ที่เราคุ้นเคย อย่างบทอิติปิโสภควาที่เราคุ้นเคย ให้เสียงมันละเอียดอ่อนและนุ่มนวลอย่างนั้น สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ภาวนาไปเรื่อยๆอย่างสบายๆสัมมาอรหังที่ก็เหมือน ทำประหนึ่งว่าเสียงนี้ดังก้องไปถึงนู่น ในอายตนะนิพพานนู่น หรือในที่ลึกๆอย่างนั้น ให้ดังเหมือนดัง ลึกไปอย่างนั้นเลย สัมมา อรหัง ภาวนาไปเรื่อย จนกว่า ใจจะหยุดนิ่ง จนกว่า เราไม่อยากจะภาวนาต่อไป อยากอยู่เฉยๆ นิ่งๆเฉยๆ พอรู้สึกว่าสบายกว่า เมื่อไรเกิดความรู้สึกอย่างนี้ เราก็ไม่ต้องย้อนกลับมาภาวนาใหม่ ให้หยุดนิ่ง ถ้าหยุดนิ่งถูกส่วนแล้วเนี่ย หรือค่อยๆถูกส่วน มันจะมีอาการ ตัวจะโล่งๆมันจะโปร่งเบาไม่คับแคบ มันจะกว้างๆโล่งๆเป็นโพรง กลวงๆภายใน แล้วมันจะขยาย รู้สึกสบาย บางคนก็เหมือนกับตัว ย่อก็มี เดี๋ยวย่อเดี๋ยวตัวก็ขยาย เดี๋ยวตัวยืดก็มี ยืดสูงขึ้นก็มี ย่อยุบลงมาก็มี ขยายพอง ทั้งกว้างหรือรอบตัวก็มี หรือหล่น หล่น หล่นนี่จะกลัวกัน เหมือนตกจากที่สูงนะ มัน เสียวๆ เหมือนเราโดดน้ำนะ โดดน้ำลงมา จากที่สูงนั่นแหละ มันก็จะเสียวๆ มักจะกลัวกัน แล้วก็จะยั้งมันนะ ถ้ามีอาการอย่างนี้หรืออะไรที่นอกเหนือจากนี้นะ ให้ทำเฉยๆ ต้องจำนะลูกนะตรงนี้เนี่ย อย่า ลืมตา อย่าขยับตัว ไม่ต้องกลัวอะไร ปล่อยไปตามใจ ที่มีประสบการณ์ภายในอย่างนั้น อย่าไปฝืนประสบการณ์ ปล่อยมันไปเนี่ย อะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม นิ่งเฉยๆอย่างเดียว ฟ้าจะถล่มแผ่นดินจะทลายคอขาดบาดตายยังไงนิ่งเฉยๆอย่าลืมนะลูกนะคำนี้นะ ฟ้าจะถล่มแผ่นดินจะทลายคอขาดบาดตาย ประสบการณ์ภายในมันจะเป็นอย่างไร ดังที่กล่าวมาแล้วหรือนอกเหนือจากนี้ก็ตาม แต่ตัวโยกตัวโคลงตัวลอยแล้วมันเฉยๆปล่อยมันไป ช่างมัน ไม่สนใจ เราจะหยุดจะนิ่งอย่างเดียว ให้ทำเพียงอย่างนี้แค่นี้เท่านั้นแหละ และเดี๋ยวความอัศจรรย์จะบังเกิดขึ้น ความสุขที่เราไม่เคยคุ้นเคยไม่เคยเจอ จะเกิดขึ้น เป็นความสุขที่แตกต่างจากสิ่งที่ เราเคยเข้าใจว่าเป็นความสุข สุขจากการดื่มกินเที่ยวเตร่ สนุกสนานเพลิดเพลินอะไรต่างๆเหล่านั้น เทียบไม่ได้กับความสุขชนิดนี้เนี่ย จะรู้ได้เมื่อหยุดนิ่งและเข้าถึง จะเห็นความแตกต่าง แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยเกิดขึ้นกับตัวของเราเอง นำมาซึ่งความพึงพอใจ และลืมไม่ลงเลย ไม่ว่าการเวลานั้นจะผ่านไปกี่ปี ถ้ามีประสบการณ์ภายในที่ ใจหยุดนิ่งแล้วมันตัวมันโล่งโปร่งเบาสบาย ขยายออกไป แล้วเหมือนถูก อัดแน่นด้วยพลังแห่งความสุขที่ไม่มีประมาณ ที่มันพลั่งพลูออกมา ทำให้เรามีชีวิตชีวา ตื่นตัวภายในอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน มันจะลืมไม่ลงเลย แต่จะสุขปานใดก็ตามที่เกิดขึ้น ให้รักษาใจเป็นกลางกลาง อย่ายินดียินร้ายอะไร ทำเฉยๆ แม้ประสบความสุขชนิดนั้นก็ตาม ให้นิ่งต่อไป แล้วเราจะเจอความสุขที่ยิ่งยิ่งขึ้นไป ยังพูดไม่ออกบอกไม่ถูกกันทีเดียว เพราะ เมืองมนุษย์ มีภาษาหรือถ้อยคำที่จำกัด มันยากต่อการอธิบายถึงประสบการณ์ภายใน ที่เข้าถึงความสุขอันยิ่งใหญ่ ไม่มีประมาณและเพิ่มพูนขึ้นไป ทับทวีขึ้นไปเรื่อยๆ เมื่อความสว่างเกิดขึ้นภายในก็อย่าไปตื่นเต้นลิงโลดใจเกินไป หรือเมื่อใจวูบหล่นลงไปแล้วมีดวงธรรมเกิดขึ้น เป็นดวงใสๆ ก็ให้ทำใจ ให้เป็นปกติ อย่าให้เสียสมดุลของใจ อย่าเสียความเป็นกลางของใจ ทำนิ่งๆเฉยๆ ดูเรื่อยไป ตามเห็นไปเรื่อยๆ คือดูไปเรื่อยๆเนี่ย ตามเห็นเข้าไปเนี่ย ก็เรียกว่าเห็นธรรมในธรรมนะ ดูกันไปอย่างสบายๆ โดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ลูกทุกคนจะต้องจำให้ได้ และก็ทำให้ได้ ฝึกฝนกันไปเรื่อยๆ เช้านี้อากาศกำลังสดชื่น เหมาะสมที่ลูกผู้มีบุญทุกคน ที่จะเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ต่อจากนี้ไปก็ฝึกใจให้หยุดให้นิ่งๆ ฝึกเรื่อยไป จำที่ได้แนะนำเอาไว้ และก็ทำให้ได้ ให้ลูกทุกคนสมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ทุกคนนะลูกนะ เมื่อ เราได้สวดมนต์บู